ตอนนี้ 9:05 น.จะพาท่านไป ลืมบอกไปว่าข่าวของคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เนี่ยเป็นข่าวต่างประเทศนะฮะแต่เขาถูกก้อนใหญ่มากนะครับเป็น ประเทศอินเดียเป็นชายชาวอินเดียนะครับถูกรางวัลที่1ถ้าเป็นเงินบ้านเขาท่านผู้ชมฮะ250 ล้านรูปีนะครับถ้าเป็นเงินไทย115 ล้านบาทนี่ครับ ผู้ชายคนนี้นะฮะ คุณอานุ เป็นพนักงานขับรถยนต์นะครับ อยู่ที่รัฐเกรละทางตอนใต้ของอินเดีย ถูก สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1 250 ล้านรูปีตอนต้นเดือนกันยายนนี้นะครับ และจะได้รับเงิน250 ล้านรูปีเขาก็โพสต์คลิปวิดีโอผ่านสื่อโซเชียลในสัปดาห์ต่อมานะครับ นี่ฮะ ปรากฏว่าสื่อไปที่บ้านเขาก่อนเลยเหมือนบ้านเราเลยฮะ
อืม
เหมือนสื่อบ้านเรา
ครับ
มีหนังสือพิมพ์มีสื่อบ้านเราบาง แขนงบางเจ้าบางแบรนด์ชอบหาตัวคนถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เอามาลงหน้าหนึ่งนะครับชอบมาก ปรากฏว่า คุณอานุปก็ถูกสื่อขึ้นหน้าหนึ่งนะครับ และเขาก็บอกว่า หลังจากนั้นชีวิตเขาก็เปลี่ยนไป นะครับชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปมีคนมาที่บ้านเขาเยอะมากหลั่งไหลมาอย่างไม่ขาดสายนะครับตอนแรกเราก็รู้สึกดีใจมากที่ถูกสลากรางวัลที่หนึ่ง และได้รับความสนใจจากผู้คนรวมถึงสื่อมวลชนจำนวนมากเดินทางมาทำข่าวที่บ้านไม่เว้นแต่ละวันวันหนึ่งหลายเจ้าแต่ขณะนี้สถานการณ์กลับเปลี่ยนเพราะเขาไม่สามารถออกนอกบ้านได้เลย นะอยู่แต่ในบ้าน แม้กระทั่งตอนที่ลูกของเขาป่วยนะเขายังไม่สามารถเนี่ยพาลูกคนนี้ไปหาหมอได้เพราะมีผู้คนหลั่งไหลมารอที่หน้าบ้านมาตั้งแต่เช้านะฮะมาตั้งแต่เช้า สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าคุณอานุปกลายเป็นบุคคลโด่งดังระดับประเทศ หลังจากที่สื่ออินเดียแทบจะทุกสำนักรายงานข่าวเขาว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นจำนวนก้อนมหาศาลนะฮะสูงสุดเป็นประวัติการณ์อย่างน้อยก็ของรัฐเกรละ โดยที่เขาซื้อสลากนี้เมื่อวันที่ 18 กันยายนเพียง1วันก่อนเตรียมตัวเดินทางไปหางานทำที่มาเลเซีย กำลังจะจากบ้านเกิดเมืองนอนไปหางานทำที่มาเลเซียนะฮะถูกรางวัลที่1โอ้โหไม่ต้องจากบ้านแล้วฮะอยู่ที่บ้านเป็นเศรษฐีแล้วครับปรากฏว่าชีวิตกลายเป็นทุกขลาภ
อืม
ก็บอกว่าถ้าเลือกได้ เขาขอถูกรางวัลที่3ฮะ ไม่ต้องถูกรางวัลที่1ขอถูกรางวัลที่3ก็พอยังอยากจะถูกอยู่นะฮะ นี่เป็นวันแรกๆที่เห็นไหมน่าชื่นตาบาน เขาไม่ได้บรรยายรายละเอียดนะท่านผู้ชมว่าผู้คนที่ไปหาเขาเนี่ย มาหาเขาในลักษณะแบบไหนบ้างแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไปขอเงินเลย
อืม
ไปขอเงินเพราะต่างคนต่างก็คิดว่าโอ้เขามีต้อง250ล้านรูปีเนี่ย ขอเขาสักนิดหน่อยนะฮะแต่ คนเนี่ยเป็นพันคนคิดแบบเดียวกันฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน
อืม
ไปรอเฝ้าอยู่หน้าบ้าน ออกมาเจอใครไม่ได้เลย เห็นไหมท่านผู้ชมนึกภาพ้นะฮะ
โอ
และยังอยากจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ไหมฮะ
<laughs>
ยังอยากจะถูกอยู่ไหมฮะยังควานหาเลขเด็ดยังดูตามเว็บไซต์นะฮะสื่อที่มักจะบอกเลขเด็ดนะบอกจากเจ้าแม่นู่นเจ้าพ่อนี่ ตอนใกล้ๆจะ วันที่1วันที่16เนี่ย โอ้โหเห็นไหมฮะ
นี่ ส่วนมาก ผมว่าแทบจะร้อยทั้งร้อยอ่ะไปขอเงินอ่ะ จะมีดันด้นมาถึงแล้วก็โอ้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยโอเคยินดีด้วยนะผมกลับแล้วนะ
ไปขอเงินใช่
ส่วนมากไปขอเงินเนี่ย
คือคนที่อินเดียเนี่ยเราก็ทราบว่ามีคนหลายชนชั้นวรรณะนะ
อืม
แล้วก็คนที่อยู่ในระดับที่ ค่อนข้างยากจนก็มีอยู่เยอะหลายท่านไปที่พุทธคยามาไปเที่ยวอินเดียมาก็เห็นนะฮะ จะเห็นความแตกต่างนะฮะอันนั้นคือความเหลื่อมล้ำแบบสุดโต่งเลยนะครับ แล้วคนที่อยู่ระดับวรรณะล่างๆนี่แหละที่ไปหาคุณอานุ นะฮะแล้วเขากำลังจะเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกแซงหน้าจีนและท่านผู้ชมคิดดูนะประชากร 1,300 ล้านคนเนี่ยนะฮะ แม้ว่าจะอยู่ต่างรัฐแต่พอทราบว่าคนนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เออเออ
ทุกคนก็เดินทางไป ใช่ไหม ลองหลับตานึกภาพคนจนในอินเดียเนี่ยเดินทางมาเพื่อที่จะไป จุดหมายเดียวกันเนี่ย
โอ้
คนมันจะสักเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะ
อืม
ทุกคนต่างก็คิดว่าโอ้โห250 ล้านขอเขาสัก100 รูปีใช่ไหม500 รูปีก็พอ
อืม
ทุกคนก็ไปคิดแค่นี้หัก500 รูปีออกจาก250 ล้านรูปีเขายังเหลืออยู่เยอะ ทุกคนคิดแค่นี้แล้วคิดเหมือนกันเนี่ยโอ้โหเห็นเลยเห็นถึงความ ต้องหลบซ่อนตัวออกมาจากบ้านไม่ได้เนี่ย
ใช่
เปิดประตูบ้านไปแต่เช้ามืดเนี่ยก็มีคนมารอแล้วอะ <laughs> น่ากลัวแค่ไหน
โอ้โห จะอยู่ยังไงอ่ะ
ใช่
จะอยู่ยังไง คือแบบนี้เนี่ยนะต้องหนีไปอยู่ที่อื่นอ่ะเดินทางออกนอกประเทศอย่างเดียว
ใช่
แล้วจะไปทำมาหากินไปทำงานที่ไหนอย่างจะไปมาเลเซียก็ต้องแบบนั้นแหละ
ของบ้านเราเนี่ยเคยได้ข่าวว่าโอ้พอถูกคนถูกรางวัลที่หนึ่งปุ๊บสำนักข่าวใหญ่ลงข่าวปุ๊บ โทรศัพท์ดังทันทีเลย ญาติมาเลย
<laughs>
เอ้ยเป็นยังไง เป็นไงเฮียตี ได้ข่าวว่าถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้โหเนี่ยเพิ่งจะดูข่าวจบเนี่ยเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันเลยนะเป็น แล้วเดี๋ยวสักพักก็มาทำนองนี้พอวางปุ๊บดังวางปุ๊บดังเลยอ่ะ
โอ้ ความจริงแล้วคนที่เรียนนิเทศศาสตร์มาเนี่ยถ้าคนอายุสัก40กว่าขึ้นไปเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยวิชานิเทศศาสตร์เขาห้ามเปิดเผยชื่อไหมฮะ
ใช่
คนถูกหวยถูกรางวัลที่หนึ่งห้ามเปิดเผย่ชื่อนะ
ใช
เราเรียนมาก็เป็นแบบนี้นะ
ถูกต้อง แต่บ้านเรามันไม่คิดอย่างนั้นไงสื่อบ้านเราบางนิสัยของสื่อมันก็คิดไม่เหมือนกันใช่ไหม
นี่นะ เรื่องเงินเงินทองทองท่านผู้ชมครับโอ้โหมันเป็นมหากาพย์ตามต่อได้เรื่อยๆทุกวันนะฮะอ่านได้ทุกวัน เรื่องของ Forex 3D
อืม
นี่นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเพจ รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D เนี่ยเขา มีเรื่องราวให้เรามาอ่านกันเยอะแยะมากมายนะครับมีแทบทุกวัน อย่าง วันนี้นะฮะ เขามีการโพสต์นะครับว่า ไบรท์วชิรวิทย์ เจอพวกผู้บริหาร Forex 3D จากรายการ Strawberry Cheesecake จะฟันธงได้ว่าเกี่ยวหรือไม่ต้องถาม DSI จบอ้าวแค่นี้
อืม
แล้วก็มี เขาอ้างอิงถึงที่คุณเต๋าทีวีภูเขาโพสต์นะครับ คุณเต๋าพูดในรายการถึงไหนถึงกันทางช่อง 5 นะครับ FC ไปติดตามรายการเพื่อเพิ่มเรตติ้งกันได้ แล้วก็มีเอาโพสต์ของคุณเต๋ามาลงนะครับ เตรียมเรียกสอบ คู่จิ้นวายเรียกสอบอีกคู่
อืม
เตรียมเรียกสอบคู่จิ้นวาย สอบคดีแชร์ Forex 3D เหตุมีภาพสนิทกับผู้บริหาร นี่นะ แล้วก็ยังมีแคปชั่นอีกว่าขอไม่ให้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าน้องเขาน่ารัก จะมีตัวละครใหม่ๆผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาเสมอนะครับ หรืออย่างอีกโพสต์หนึ่งของเพจ ผู้รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D เขาโพสต์คลิปวิดีโอนะฮะ มีผู้ชาย3คน วิดีโอนี้ถูกโพสต์ใน YouTube ของ CEO ตั้งแต่ปี 2014 CEO เริ่มเทรด Forex ช่วงปลายปี 2014 และมาระดมทุนตั้งบริษัท Forex 3D นะในนาม RMS Familia ในปี 2015 ไบรท์จะอยู่ในเฟรมกับ CEO ตั้งแต่ 2014 และไปงานเลี้ยงบริษัทหรือแม้แต่โชว์รูมรถบ่อยครั้ง แต่ยังไม่มีชื่อของไบรท์เป็นกรรมการบริษัทอะไรของ CEO นะครับ ไม่มีรูปรับของไม่มีรูปนั่งทำงานไม่มีเมลของไบรท์ในเซิร์ฟเวอร์บริษัท นี่นะฮะ และจริงๆก็มีดาราโดนสอบไปเยอะนะครับเพียงแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ออกข่าว วงเล็บและผมก็ไม่ได้ลงด้วย ผมยกตัวอย่างละกันเคสหนึ่ง CEO ไปเช่าบ้านแถวรัชดา มีเงินโอนเข้านายหน้า นายหน้ายังโดน DSI เรียกไปสอบนะฮะ DSI จะตั้งต้นจากเส้นทางการเงินก่อนนะครับ ไม่ใช่รูปจาก IG แบบนักสืบโซเชียล แต่ผมว่าสำหรับไบรท์ ถ้าโดน DSI เรียกไปสอบจริงแกน่าจะรอดนะฮะ FC อย่าเพิ่งตื่นตระหนก นี่นะครับ แล้วก็ เขาก็พยายามจะบอกว่าภาพที่เขาเอามาลงนั้นอยู่เป็นใครบ้าง
อืม
ซ้ายสุดนิโค ผู้บริหาร Forex 3D สถานะหลบหนีหมายจับอยู่ออสเตรียนะฮะกลาง นายอภิรักษ์ผู้ก่อตั้ง Forex 3D สถานะนอนคุก นี่นะฮะ ขวาไบรท์วชิรวิทย์ ดาราดังช่อง GMM ถ่ายแฟชั่นอยู่อังกฤษ นี่เขาบอกมาหมดเลยนะฮะ นี่อย่างที่ทางเพจนี้เขาบอกว่า DSI ตั้งต้นจากเส้นทางการเงินก่อนขนาด CEO ไปเช่าบ้านอยู่แถวรัชดา
อืม
แล้วก็โอนเงินค่าเช่าบ้านให้กับนายหน้านายหน้ายังถูกเรียกมาสอบเลย
อืม
ใช่ไหมคือใครก็ตามเนี่ย
อืม
ที่เป็นปลายทางรับเงินจากผู้บริหาร
อืม
หรือว่า CEO ของ Forex โดนหมดอ่ะ
อ่า
เงินนั้นจะค่าอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเป็นเงินจากการซื้อขายจากการเช่าบ้านได้มาโดยสุจริตไม่เกี่ยวกับการเทรดเงินเนี่ย คุณไปชี้แจงได้อยู่แล้วถ้าไม่ผิดเขาก็ไม่ทำอะไร
อ่า
แต่เขาจะดูเส้นทางการเงินเป็นหลักนะฮะในการทำงานของ DSI นี่นะฮะหนังยาวครับ
วันนี้มี ดาราคู่หนึ่งนะฮะคู่นี้ต้องชมเชยเขานะกับคุณเคนโดเกรียงไกรมาศคุณอายวราไพรินนะครับคุณเคนโดเกรียงไกรมาศพัชนะสุนทรคุณอายวราไพรินธนวริศพร เป็นนักแสดงคู่ที่ออกมาให้ข้อมูลเรื่องของ Forex 3D ความไม่ชอบมาพากลอย่างตรงไปตรงมาจนกระทั่งทั้งคู่เนี่ยโดนข่มขู่นะโดนข่มขู่แต่ทั้งคู่ก็ด้วยความปรารถนาดีไม่อยากจะให้มีเหยื่อนะฮะที่ต้องตกเป็นเหยื่ออีกแล้วก็ไม่อยากจะให้คนที่ไปก่อการแบบนี้เนี่ยไปหลอกล่อคนอื่นและไม่อยากจะให้คนที่ไปก่อการเนี่ยคนที่ทำความผิดเนี่ยขนเงินตราออกนอกประเทศทั้งคู่เนี่ยออกมาให้ข้อมูลนะตลอดเวลานะครับเป็นคนแรกๆที่กล้าออกมาให้ข้อมูลนะครับแล้วก็อย่างคุณเคนโดเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วผมติดตามตั้งแต่วันแรก ผู้เสียหายส่งเอกสารทั้งหมดมาให้จุดสำคัญก็คือการพาผู้เสียหายไปที่ DSI เราต้องมีคนดังพาไปไม่อย่างนั้นเนี่ยข่าวมันไม่อยู่ในกระแสและมันจะไม่เกิดแรงกระเพื่อมในการช่วยเหลือผู้เสียหายนะฮะอาย ก็คือ เคนโดก็เลยโทรหาน้องอายนะครับน้องอายตอบตกลงทันทีอายก็บอกว่าอายเป็นผู้เสียหายคนหนึ่งในนั้นอายก็โพสต์ Facebook พออายโพสต์ Facebook มีผู้เสียหายคนอื่นๆทักมากันเยอะมาก อายก็เลยต้องออกมาในวันนั้นเพื่อทำให้ข่าวนี้เป็นคดีพิเศษให้ได้นะครับอายบอกว่าของอายเนี่ยลงทุนไปประมาณ2 ล้าน อายได้รู้จักกลุ่มคนที่ทำงานอยู่ในบริษัทนั้นเป็นรุ่นน้องอายนี่แหละแต่เขาใช้ชีวิตดีมาก อายก็เลยถามว่าเอ๊ะไปทำอะไรมาทำไมดูมีเงิน นะฮะ น้องก็เลยบอกไปลงทุนอะไรมาอายก็เลยลองดู แต่ไม่ได้ไปแนะนำใครไม่มี downline อะไรเลยสำหรับอายแต่เราก็ไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งมันจะเป็นเรื่องขนาดนี้กว่าจะรู้ตัวก็เกือบปีเหมือนกันนะคะและอายอยู่ใกล้วงของผู้บริหารเลย ถึงได้เริ่มเห็นว่าเขาเคลื่อนย้ายของมีค่าออกนอกประเทศ ถามว่า2ล้านของอายเนี่ยได้คืนมาบ้างไหมถ้านับก็ไม่เกิน600,000ตอนนี้เนี่ยขาดทุนอยู่ 1,400,000 บาทถามว่าเราโดนข่มขู่เพราะออกมาเคลื่อนไหวหลายคนจะบอกว่าเขามีเส้นสายเยอะมีผู้ใหญ่หลายส่วนคือเยอะมาก นะไอ้วงนี้มันมีผู้ใหญ่เยอะมากเป็น backup แต่ก็ตัดสินใจออกมาค่ะเพราะมันต้องมีคนที่ออกมาพูดแต่ก็มีหลายคนบอกว่าหยุดเถอะให้อยู่นิ่งๆเกรงว่าน้องอายจะได้รับอันตรายเคนโด บอกว่าในส่วนที่เป็นข่าวก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วส่วนคนที่ได้รับเงินไปผมรู้หมดเลยแต่ขออนุญาตไม่เอ่ยถึงแล้วกันเพราะมันเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่เลือกที่จะเงียบหรือเลือกที่จะออกมาพูดแต่คนบันเทิงเนี่ยโดนผลกระทบเยอะมาก น้องอายบอกว่า พอมีชื่อดาราออกมาเกี่ยวกับ Forex แล้วจะไปเม้นด่าเขาอันนี้อายก็ว่าไม่ถูก
อืม
เพราะกระบวนการยุติธรรมเท่านั้นที่จะบอกว่าคนคนนั้นอยู่ในกลุ่มไหนเป็นคนผิดหรือเป็นคนหรือว่าเป็นเหยื่อ นะครับมีคนโทรมาถามเยอะค่ะว่ามีดาราคนไหนอีกคืออายก็ไม่ได้ออกมาเพื่อบอกว่ามีดาราคนไหนแต่อายออกมาเพื่อจะหยุดสิ่งเหล่านี้ในวันนี้เท่านั้นเองก็มีคนถามเยอะมากบางทีถามขั้นตอนการรับเงินคืนคืออะไร นะอันนี้น่าสนใจครับน้องอายบอกว่าอายเพิ่งไปปปงมา เพราะทราบมาว่า DSI จะทำคดีอาญา แยกกับคดีแพ่งคดีแพ่งเป็นคดีของปปงซึ่งปปงก็จะเป็นคนเอาเงินคืนประชาชน และคนก็มีรายชื่อตกหล่นนะคะ อายเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ตกหล่นเพราะเวลาเราแจ้งความกับ DSI ข้อมูลเนี่ยมันจะอยู่ที่ DSI มันจะไม่ไปอยู่ที่ปปงฉะนั้นเนี่ยเวลาคืนเงินคืนจากปปง เขาจะไม่มีรายชื่อเรา แม้เรานึกว่าเอาเราไปแจ้ง DSI แล้วเราก็คิดเราก็จะรอรับเงินคืนมันไม่ได้นะฮะ คุณต้องไปแจ้งที่ปปงอีก แล้วอายก็บอกว่าคุณต้องไปติดตามทางหน้าเว็บไซต์ปปงหรือโทรไปที่ 1710 เพราะจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เคนโดบอกว่าเห็นความวุ่นวายไหมครับ เพราะแชร์ลูกโซ่กว่าคุณจะได้ความยุติธรรมก็มากกว่า5ปีขึ้นไป5ปีขึ้นไปนะฮะเตือนเลยว่า Forex 3D เนี่ย3ปีก็ไม่จบครับ
อืม
แล้วก็มันน่าจะเกิน5ปีด้วยซ้ำไปนะฮะแล้วทีนี้ เคนโดก็บอกว่า เปิ้ลปทุมราชที่เป็นข่าวล่าสุดนะฮะ เปิ้ลปทุมราชรับเงิน2 ล้านมาจากแม่พิงกี้ไปทำหนังจริงไหมเคนโดบอกว่าต้องให้เจ้าหน้าที่ไปสืบมาว่าเงินของคุณแม่มันมาจาก Forex 3D หรือเปล่าเพราะคุณแม่และพิงกี้มีชื่ออยู่ในบริษัท RKK Entertainment ที่สนับสนุนหนังที่เปิ้ลปทุมราชแสดง เรื่อง On Sunday ต้องไปดูตั้งแต่ต้นทางเลยว่าเงิน2 ล้านบาทของแม่พิงกี้เนี่ยมาจากเงินจริงๆของคุณแม่หรือว่ามาจากการโกงเข้ามาในวงของ Forex 3D ไม่งั้นอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการที่รับเงินที่ไม่ถูกต้องมา นี่ฮะ แล้วเปิ้ลปทุมราชที่ไปเอ่ยชื่ออัยการสูงสุดนะฮะล่าสุดเขาก็ขอโทษแล้วนะฮะ
โอ้โห
อัยการสูงสุดไม่เกี่ยวไม่ได้เป็นที่ปรึกษาอะไรด้วยเลยนะฮะเปิ้ลปทุมราชก็คงจะพูดไปอ่ะ คือพูดไปโดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยคำว่าอัยการก็อัยการ
เออ
ถ้าคุณบอกว่าผมมีอัยการเป็นที่ปรึกษามันก็คือคนหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าผมไม่กลัวหรอกผมมีอัยการสูงสุดเป็นที่ปรึกษา
เออ
อันนี้มันคือตำแหน่ง ใช่ไหม
โอ้
อัยการสูงสุดมันคืออีกคนหนึ่งแล้วนะ
เออ ผมว่าขนาดอ้างอัยการเนี่ยนะยังเดือดร้อนเลยนะ
ใช่
คือถ้าเกิดสมมติคุณมีทนายส่วนตัวค่อยว่าไปอย่าง
ถูกต้อง
โอ้โห
บอกว่าผมมีที่ปรึกษาเป็นอัยการโดหลายคนนะ ใช่ไหม
ก็เมื่อวานนี้
อัยการมีเยอะมาก
สำนักงานอัยการสูงสุด
กับ
ต้องมีชี้แจงออกมา สำนักงานอัยการสูงสุดขอเรียนต่อสื่อมวลชนว่านายสิงห์ชัยธนินซ้อนอัยการสูงสุดไม่ใช่ญาติไม่เคยรู้จัก ไม่เคยให้คำแนะนำไม่ได้เป็นที่ปรึกษาและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลดังกล่าวแต่อย่างใด นี่ฮะโอ้โหคุณอ้างอัยการสูงสุดอัยการของแผ่นดินนะ โอ้โห
มีหนึ่งเดียวอ่ะมีหนึ่งเดียว
มาเป็นที่ปรึกษาโอ้โห
โอ้โหเปิ้ลปทุมราชเนี่ยพลาดไปนะฮะคืออย่าพูดไปเรื่อยนะฮะ
นี่ จนเจ้าตัวต้องออกมาขอโทษอ่ะ
ใช่
เมื่อวานนี้เบิ้ลปทุมราชนะฮะ นี่นะฮะอย่างที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อวานท่านผู้ชมครับว่า เมื่อวานนี้ที่เขามีการนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีนี้ที่พนักงานอัยการยื่นฟ้องเนี่ย
อืม อืม
ในชุดแรกจำเลยทั้ง19คนเนี่ยมันก็ชัดเจนว่า หลอกเอาเงินจากประชาชนคนทั่วไปบอกว่าเอาเงินมาแล้วเดี๋ยวจะไปลงทุน
อืม
ไปเทรดไปลงทุนในสิ่งต่างๆนะฮะแล้วก็เมื่อได้ประโยชน์พวกผลก็จะแบ่งกำไรคืนให้เป็นเปอร์เซ็นต์คืนให้ในอัตราที่สูง
อืม
แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ เขาเอาเงินคนนี้มา แล้วก็ไปแบ่งผลประโยชน์ให้กับอีกคนหนึ่งหมุนเวียนกันไปหมุนเวียนกันไปแล้วถามว่าทำไม
อ่า อ่า
คนถึงเชื่อเยอะก็เพราะว่า Forex 3D เนี่ยนะฮะ มีบุคคลในแวดวง ไฮโซ ดารานักแสดงคนมีชื่อเสียงเป็นจำนวนมากเมื่อทั้งหมดนี้เป็นคนมีชื่อเสียงเป็นจำนวนมากมารวมกลุ่มกันอยู่ใน Forex 3D มันก็สามารถไปชักจูงสร้างความน่าเชื่อถือให้กับประชาชนคนทั่วไปว่า ให้มาลงทุนได้เพราะเห็นแล้วโอ้โห ไฮโซคนนี้ ดาราคนนั้นศิลปินคนนู้นเขายังเล่นเลยโอ้โหของอย่างนี้มันชัวร์อยู่แล้วขนาดคนแบบนี้เขายังเล่นเลยคนก็แห่กันไปเล่นไปเล่นไปเล่นเยอะแยะไม่ได้เอาเงินไปลงทุนอะไรใดๆเลยนะฮะ
ใช่
ไม่ได้ทำอะไรเลยเอาเงินคนนี้มาแบ่งปันผลให้กับอีกคนนึงเอาเงินของอีกคนนึงไปแบ่งปันผลแค่อีกคนนึงเป็นทอดๆเป็นทอดๆเป็นทอดๆจนกระทั่งมันหมุนไม่ทัน จบแค่นี้เอง
นี่แหละฮะ ผู้เสียหายเป็นหมื่นนะฮะท่านผู้ชมฮะ
โอ้โห
ท่านผู้ชมมาดูเรื่องเบาๆนะฮะก็ ขออนุญาต น้องคนหนึ่งนะครับ น้องคนหนึ่งเขาไปทำสอบ แล้วก็หลายคนคิดว่าเป็นแผงพระ เพราะว่าน้องเขามีที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ยเยอะมากนะฮะ ก็จัดเต็มเลยนะฮะ ปรากฏว่าเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลว่าเอ๊ะทำไม เด็กคนหนึ่งจะไปทำข้อสอบเนี่ยนะโอ้โหต้องขนพระมา เยอะแยะขนาดนั้นนี่ท่านผู้ชมดูเนี่ย ดูคลิปนี้ก่อน นี่
โอ้โห นึกว่าแผงพระ
แล้วดูนะฮะ ยังน้องเขายังมีห้อยคออีกจำนวนหนึ่งนะฮะ เห็นไหมฮะเรียงสองแถวเลยอ่ะ
นี่
แล้วซ้อนกันด้วยนะฮะ
โอ้โห นี่มาจาก TikTok ที่ชื่อครูบ้านนอกเขาโพสต์เป็นคลิปนะฮะ ล่าสุดนะฮะ ก็ทราบมาว่าเป็นการสอบปลายภาคของนักเรียนชั้นม .6 ม.6
โอ้สอบใหญ่สอบใหญ่
แล้วด้วย โรงเรียนร่องคำนะฮะอยู่ที่อำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ เนี่ยโอ้โห โอ
อัน้นี้ก็ไม่ผิดกฎกติกาอะไรนะฮะ
ไม่ผิดแล้วฮะ
ไม่ผิดกฎกติกาอะไรนะฮะเพราะไม่ใช่มือถือไม่ใช่ ต่อให้มีเสียงกระซิบออกมาจากพระเครื่องบางองค์ว่า คอนิกาขอไข่ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะฮะพอเขาทำขึ้น อาจจะมีพลายกระซิบหรืออาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรช่วยน้องเขาก็ได้ นี่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเขาเห็นไหมฮะดูสิฮะ โอ้โห ขนมาทั้งหิ้งอ่ะ
ประจำวันของหนูแล้วค่ะ หลวงปู่คำจันทร์ปัญญาโพวัดบ้านเมยค่ะ แล้วก็ หลวงปู่เจวัดป่าวิเวกธรรมค่ะ
คะแนนออกยังครับ
ยังไม่ออกค่ะ
แล้วเรา
นานแล้วค่ะ
กี่ปีแล้ว
<laughs> ตั้งแต่เล็กค่ะ
พระที่ใส่เนี่ยมีพุทธคุณด้านไหนบ้างที่ใส่
มี
ด้านแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ
ใจมันข้างในเยอะขนาดนั้นเพื่อน
มีเยอะค่ะ
อายไหมอายเพื่อนไหม
ไม่อายค่ะ
พ่อเราเป็นผู้หญิงนะ
ค่ะ
แล้วจะใส่อย่างนี้ไปตลอดไหม
ตลอดค่ะ มีเยอะค่ะ
เราปล่อยไหม
ไม่ค่อยปล่อยค่ะ
ไม่ปล่อยเลยนะ เก็บไว้เป็นมรดก แล้วพระที่เราเอามาวันนี้มีคนติดต่อซื้อยัง
รู้ สะสม มีค่ะ
ขายไปยังไอ้ปล่อยยังปล่อยเช่ายัง
ไม่ปล่อยค่ะ
นี่ฮะ
นี่
รู้หมดเลยนะเห็นไหม
รู้หมดเพราะว่าเธอบอกนะฮะว่าปกติแล้วเนี่ยเธอกับจะมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งเนี่ยชอบพระเครื่องอยู่แล้วนะ
อ๋อ
ชอบพระเครื่องเก็บสะสมพระเครื่องอยู่แล้วนะฮะ เป็นความเชื่อแล้วปกตินะถ้าท่านผู้ชมเห็นเนี่ย ปกติถึงแม้ไม่เอาพระมาเนี่ยเธอก็ห้อยพระอยู่แล้วนะ
ใช่เนี่ยอยู่ในคอเห็นไหมท่านผู้ชมฮะ
เนี่ย โอ้โห เราบอกได้เลยอ่ะองค์ไหนจากหลวงพ่อไหนนะฮะ
เลี้ยงเหมือน
มีทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาดก็มี
น้องเฟิร์นนะ
โอ้โห
คนบ้านเดียวกันกับสันติสุขฮะกาฬสินธุ์
<laughs>
<laughs> เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวกลับมาคุยข่าวกันต่อครับ